ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการที่เขาหนีคดีไปเนี่ยด้วยหลังการถูกรัฐประหารเนี่ยคือโอเคข้อหนึ่งข้อเท็จจริงแรกคือเมื่อคนเราถูกรัฐประหารน่ะย่อมจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วมันจะมีการหนีไปเป็นปกติอยู่แล้วแต่หนีไปแล้วเนี่ยทำไมคดียังดำเนินต่อได้เพราะปกติในคดีอาญา
งั้นผมถามคุณโบว่า
จำเลยจะต้องอยู่สู้คดี เว้นแต่จำเลยจะขอให้มีการพิจารณาลับหลังในบางนัดดังนั้นมันเป็นการดำเนินคดีฝ่ายเดียว การดำเนินคดีฝ่ายเดียวยังไงก็ผิดหลักนิติธรรม แล้วที่ทำไมต้องดำเนินคดีฝ่ายเดียวเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนีไปแบบว่าดำเนินคดีไม่ได้เดี๋ยวสุดท้ายคดีหมดอายุ นี่ก็คือต้องการจะทำทุกอย่างที่มันบิดจากหลักกระบวนการกฎหมายปกติเพื่อจะเอาผิดทักษิณให้ได้ สุดท้ายพอเอาผิดได้ตามกระบวนการที่ตัวเองเนี่ย เริ่มต้นมาแล้วแบบเนี้ยคุณทักษิณเขาก็โอเค ยอม เลือกที่จะรับ แล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษ มันจึงมาจบลงตรงนี้ แล้วก็นั่นก็คือสาเหตุที่
อืมผมถามคุณโบก่อนก่อนที่จะไป
คนที่อาจจะเป็นกองเชียร์ทักษิณหรือคนที่เห็นอกเห็นใจเนี่ยเขาก็รู้สึกอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะว่าคุณทักษิณถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
ก่อนที่จะ
มันก็จะมีคนที่ไม่ยอมรับผลของการตัดสินเหล่านั้นอยู่ตลอดเนื่องจากกระบวนการมันไม่เป็นธรรมค่ะ
ผม ผมถามคุณโบครับตอนที่ศาลตัดสินศาลคดีคุณโบลองค้นข้อมูลตอนนี้เลยครับเขาตัดสินด้วยรัฐธรรมนูญฉบับไหน แล้วข้อหาอะไรครับ
โบอยู่บนหลักอย่างนี้ค่ะโบอยู่บนหลักว่าไม่ว่าจะเป็นคดีของใคร ข้อหาอะไร ถ้ากระบวนการพิจารณาไม่เป็นธรรมแล้วโบไม่รับผลค่ะ อันนี้คือในใจไม่รับอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ว่าจะเป็นใครด้วยนะขอย้ำแต่เมื่อเราอยู่ภายใต้กฎหมาย เราก็ต้องยอมรับโดยสภาพค่ะก็คือโอเคใครถูกตัดสินเราจะไปทำอะไรได้เราก็ทำได้แค่ในใจรู้สึกค้านแต่โดยสภาพของความเป็นนิติรัฐมันก็คือการต้องยอมรับ ส่วนคุณทักษิณเขาเลือกของเขาเองเขาเลือกที่จะยอมรับผิดเลย เมื่อกลับมาแล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษเลยเพราะฉะนั้นความเห็นต่างใดๆนอกจากนั้นเป็นความเห็นต่างที่เกิดขึ้นได้แต่นี่เรากำลังบอกว่าวิธีคิดของเราเป็นยังไง
มันทำให้เกิดอะไรไหมคุณโบ อันนี้อันนี้ผมจะข้ามต่อเออเออข้ามต่อไปแล้วนะเพราะผมขี้เกียจมาไอมาโต้แย้งไอเรื่องของ เอ่อที่ผมถามคุณโบไปไม่ก็คุณโบก็ไม่ได้ตอบเหมือนกันแต่นี่ข้ามต่อไปตรงที่ว่ามันมัน
มันเป็นการให้น้ำหนักที่ต่างกันค่ะโบจะบอกว่าที่โบไม่ตอบเรื่องคดีเพราะอะไรเพราะโบให้ความให้น้ำหนักกับกระบวนการยุติธรรมมากๆถ้ามีใครถูกตัดสินคดีอะไรด้วยกระบวนการที่ไม่เป็นธรรมโบจะไม่สนผลและรายละเอียดของคดีนั้นเลยอันนี้คือจุดยืนของเรา อ่าเพราะฉะนั้นโบเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยก็โอ้ไปดูรายละเอียดแล้วก็ ก็ด้วยด้วยความคิดความเห็นว่าเนี่ยผิดแน่ เราก็บอกว่าคุณทักษิณต้องผิดต้องรับโทษบลาบลาแต่สำหรับโบโบให้น้ำหนักกับอีกสิ่งหนึ่งเหนือกว่านั้นก็คือ กระบวนการยุติธรรม แล้วตามหลักนิติธรรมนะ ถ้ากระบวนการผิดเขาไม่รับเลยค่ะพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบศาลที่เคร่งครัดจะต้องไม่รับพยานหลักฐานนั้นด้วยแต่เมืองไทยอ่ะไม่ค่อยมีการยึดหลักการในเรื่องนี้ซึ่งไม่เป็นไรก็คือเห็นต่างกันในเรื่องของหลักการค่ะ
คุณคุณคุณต้องคุณโบต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าขบวนการยุติธรรมนะตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเกิดขึ้นหลังจากมีรัฐธรรมนูญปีห้าสิบขึ้นมาเนี่ยคุณโบต้องเข้าใจนะว่ามันมันเป็นกระบวนการที่ เป็นคู่รักคู่แค้นกับคุณทักษิณทั้งนั้น
ก็แน่นอนก็รัฐประหารมันเกิดปีสี่เก้าแล้วรัฐธรรมนูญเกิดปีห้าศูนย์
อ่าเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ผมก็เลยพูดสามคดีที่คุณทักษิณโดนเนี่ยทำไมถึงคุณทักษิณยอมรับ คุณรู้ไหมคุณโบ
คุณทักษิณไม่ยอมคุณทักษิณมีช้อยส์อะไรอ่ะ คุณทักษิณไม่มีช้อยส์นะเมื่อคุณถูกยึดอำนาจแล้วอ่ะคือคุณคือคนที่ไร้ทางเลือก
เอ้า
เอาจริงๆนะเรื่องของความผิดหลักนิติธรรมเนี่ยมีอีกหลายอย่างค่ะอย่างเช่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย มีศาลเดียวหมายความว่าคุณได้สู้คดีชั้นเดียวคุณถูกเลือกปฏิบัตินะคะเพราะประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาสู้คดีได้ถึงสามศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา แต่เป็นนักการเมืองปุ๊บมาถึงเจอศาลฎีกาเลย นี่ก็คือความไม่ปกติอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเพราะผู้ได้รับผลกระทบจากกระบวนการที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันน้อยคือมันมีเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่านักการเมืองเท่านั้นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นซึ่งมันมีไม่กี่คนในประเทศมันจึงไม่มีใครเคยเรียกร้องความยุติธรรมให้คนเหล่านี้และคนเหล่านี้จำนวนมากก็ไม่กล้าหาญพอที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองเพราะทันทีที่พูดก็จะถูกหาว่าทำเพื่อตัวเองทันทีที่อยากแก้กฎหมายก็จะถูกหาว่าทำเพื่อตัวเองจึงไม่มีใครกล้าหาญพอที่จะมาทำหลักการให้มันถูกต้อง
อืม ผมเห็นว่าสองศาลนะคุณโบ ผมว่านักการเมืองโดนสองศาลนะไม่ใช่ศาลเดียวนะ
ไม่ใช่ค่ะ คำว่าศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีศาลเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวผมอธิบาย
คุณอุทธรณ์ได้แค่คำสั่งค่ะและการอุทธรณ์คำสั่งนั้นคือการอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาซึ่งไม่มีทางที่เขาจะไปกลับคำพิพากษาของผู้พิพากษาศาลฎีกาเก้าคนอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวผมอธิบาย เอาคุณโบคุณโบฟังก่อน
นี่คือการเลือกปฏิบัติค่ะ
ที่ผมบอกว่าทำไมสองศาลทำไมทำไมผมผมบอกว่าสองศาลรู้ไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่านักการเมืองที่ผมเคยดูมาเนี่ย มันจะไปตัดสินที่ศาลองค์กรอิสระก่อนเลยคือรัฐธรรมนูญก่อนเลย แล้วค่อยไปแล้วค่อยไปไปโดนอาญา
ไม่ใช่ค่ะมันคนละส่วนกันค่ะมัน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 แยกส่วนกันค่ะบางคดีเนี่ยมันอาจจะดำเนินไปแบบนั้นอย่างเช่น
ไม่ไม่ผมผมผมแค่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 แซวแซวให้เห็น ผมแค่แซวให้เห็นไง
คดีของคนอนาคตใหม่คดีของพวกก้าวไกลที่แบบว่าอ้าวตอนเนี้ยโดน ศาลรัฐธรรมนูญมาฟันเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็บอกว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ปปช มีคนไปร้องต่อที่ปปชมันแยกกันค่ะมันแยกกัน
แล้ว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 มันสองศาลไหม ถูกไหม มันสองศาลไหมครับ
แต่มันมีคนเอาศาลตั้งต้นจากที่หนึ่งไปใช้อีกที่หนึ่งได้
อืม ก็ผมพูดแบบหยอกๆเลยนะว่าจริงๆมันก็สองศาลศาลแรกเนี่ยศาลองค์กรที่เป็นเป็นเอ่อเป็นประมาณว่าชี้นำอ่ะพอชี้นำเสร็จปั๊บอ่ะตอนนี้ก็ไปดูแล้วว่า มันจะไปศาลที่สองยังไงก็คือศาลเนี่ยอย่างที่คุณบอกว่า นั่นนั่นนั่นคือกระบวนการยุติธรรมที่ผมผมมองเหมือนคุณโบเลยมันมันมันไม่เป็นธรรมเลย มันไม่เป็นธรรมเลย ไม่มีอะไรเป็นธรรมเลยแต่ว่าที่ผมมามามาเอาเข้าเรื่องคุณทักษิณต่อผมมาบัฟคุณทักษิณเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการที่อ่าคุณเป็นนักโทษอ่ะแต่คุณกระทำการแบบนี้แล้วก็ มัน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 ก่อเกิดอะไรรู้ไหมบรรทัดฐานครั้งต่อต่อไป
โบเข้าใจในความรู้สึกตรงนั้นค่ะ แล้วโบจะบอกว่าถ้าโบเป็นคุณทักษิณโบคงไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นค่ะ
แต่มันมีนัยยะไหมอ่ะแต่จริงไอ้นัยยะอะไรก็ตามที่ผมคิดแล้วมันรู้สึกคือคือผมไม่พอใจแค่ขบวนการของยุติธรรมซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยคนมีตังค์เท่านั้นที่จะหลุดพ้นคนมีอำนาจเท่านั้นที่จะหลุดพ้นนักการเมืองเท่านั้นที่จะหลุดพ้นแบบนี้ใช่ไหม มันเกิดบรรทัดฐานแบบนี้เลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ บรรทัดฐานประเทศไทยมันมั่วยิ่งกว่านั้นค่ะ มันไม่ใช่คนมีตังค์เท่านั้นที่จะหลุดพ้นหรือนักการเมืองเท่านั้นที่จะหลุดพ้น แต่มันคือว่าคุณเป็นใคร คุณยืนอยู่ฝั่งเดียวกับผู้ถืออำนาจหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ยืนอยู่ฝั่งเดียวกับผู้ถืออำนาจ
อืม
คุณเป็นนักการเมืองคุณเจอหนักกว่าชาวบ้านอีกค่ะ
วิ วิขอโทษครับงั้นก็เหมือนเพื่อไทยตอนนี้สิเนาะ ขอโทษนะครับที่พูดอย่างนี้
คือจะพูดยังไงก็ได้ค่ะ
ถูกไหม
เพราะว่าสำหรับโบโบไม่ได้อยู่ โบไม่ได้เป็นกองเชียร์พรรคไหนค่ะแต่โบกำลังจะชี้ว่า
อุ้ย อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
โบกำลังจะชี้ว่า ระบบในเมืองไทยมันมั่วมากกว่า ที่ทุกคนพูดแบบผิวเผินว่า คุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้น มันแย่กว่านั้นค่ะ เพียงแต่ว่าเมื่อมีการแบ่งฝั่งฝ่ายทางการเมืองแล้วอ่ะมันทำให้บทสนทนาเนี่ยเป็นไปแค่ระดับของการโจมตีคู่แข่งทางการเมือง แต่โบจะบอกทุกคนว่า คุณต้องมองไปให้ไกลกว่านั้น เพราะสิ่งที่หนักกว่านั้นมันไม่ใช่แค่คู่แข่งทางการเมือง
อืม
แต่มันคือ ระบบที่เฮงซวย
มัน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 
และมันเป็นระบบที่เฮงซวยที่ถูกสร้างมาจากความตั้งใจของคนที่ต้องการจะกุมอำนาจเอาไว้ในแบบที่ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้ง